สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูมินจะพาเด็กๆมาทำใบงานหน้าที่ สิบสี่ นะคะ หน้าสุดท้ายนะคะเด็กๆ เติมอักษรที่หายไปนะคะ เด็กๆเตรียมใบงานขึ้นมาได้เลยค่ะ พร้อมแล้วเราไปทำกันเลยนะคะ คำสั่งนะคะ เดี๋ยวครูมินขอขยายหน้าจอนิดนึง A ตออิมอเติม อไม่หันอากาศกออัก สอรอสอน ทออีทีไม่เอกที่ หออายอหาย สระไอไม้มลายปอไอไป เติมอักษรที่หายไป เรามาดูรูปแรกกันนะคะเด็กๆ รูปแรกเป็นรูปปืนนะคะ ปืนภาษาอังกฤษก็คือ G U N กัน ปืน ใช่ไหมคะครูมีนมีตัว G กับตัว U มาให้แล้ว ตัวที่หายไปก็คือตัว N นั่นเองอ่ะหนูก็ใส่ตัว N ลงไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาอ่านทบทวนอีกหนึ่งครั้งค่ะ G U N กัน ปืน เลื่อนนิ้วมาค่ะเด็กๆ เป็นรูปแม่ไก่นะคะ แม่ไก่ภาษาอังกฤษก็คือ H E N hen แม่ไก่ ครูมีนมีตัว H แล้วก็ตัว E มาให้แล้วนะคะ ก็ตัวที่หายไปก็คือตัว N นั่นเอง หนูก็เติมไปเลยค่ะ H E N hen แม่ไก่นะคะ เลื่อนนิ้วมาค่ะ ต่อไปจะเป็นรูปน้ำหมึกนะคะ น้ำหมึกภาษาอังกฤษก็คือ I N K ink น้ำหมึก ครูมีนมีตัว I กับตัว N มาให้แล้วนะคะ อักษรที่หายไปก็จะต้องเป็นตัว K เด็กๆก็ใส่เลยค่ะ อ่านทบทวนอีกหนึ่งครั้งค่ะ I N K ink น้ำหมึก ต่อไปนะคะ เป็นรูปอ้วนนะคะ อ้วนภาษาอังกฤษก็คือ F A T fat อ้วน อ่า ครูมีน เอ๊ะ ครูมีนตัวข้างหน้าครูมีนหายไปใช่ไหมคะลูก ครูมีนมีแต่ตัว A กับตัว T มาให้ เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษที่อยู่ข้างหน้าก็คือตัว F นั่นเอง หนูใส่ไปได้เลยนะคะ อ่านทบทวนอีกหนึ่งครั้งค่ะ F A T fat อ้วน ต่อไปนะคะ จะเป็นรูปพัดนะคะ รูปพัด ภาษาอังกฤษก็คือ F A N fan พัด ครูมีนมีตัว A กับตัว N นะคะ มาให้แล้ว แล้วตัวข้างหน้าจะต้องเป็นตัวอะไรคะ เก่งมากค่ะ ก็คือตัว F นั่นเอง ให้หนูใส่ลงไปเลยค่ะ อ่านทบทวนอีกหนึ่งครั้งค่ะ F A N fan พัด ต่อไปเลื่อนนิ้วมาลูก เป็นรูปร้อนนะคะ ร้อนภาษาอังกฤษก็คือ H O T hot ร้อน ครูมีนมีตัว O กับตัว T มาให้นะคะ เพราะฉะนั้นตัวข้างหน้าที่หายไปก็ต้องเป็นตัว H hot มานะคะ อ่า อ่านเลยค่ะ H O T hot ร้อน ต่อไปเลื่อนนิ้วมาค่ะลูก เป็นรูปน้ำแข็งนะคะ น้ำแข็งภาษาอังกฤษก็คือ I C E ice น้ำแข็ง I C E ice น้ำแข็ง ครูมีนมีตัว I กับตัว C มาให้ เพราะฉะนั้นอักษรที่หายไปก็คือตัว E นั่นเองค่ะ เขียนไปเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ รูปแมลงวันใช่ไหมคะ แมลงวันภาษาอังกฤษก็คือ F L Y fly แมลงวันหรือบิน F L Y fly แมลงวันหรือบิน ครูมีนมีตัว F กับ L มาให้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตัวที่หายไปก็คือตัว Y นั่นเอง ให้หนูเขียนลงไปเลย ขึ้นแถวใหม่นะคะ รูปแรกคือรูปกินนะคะ กินภาษาอังกฤษก็คือ E A T eat กิน E A T eat กิน ครูมีนมี A กับ T มาให้ เพราะฉะนั้นอักษรตัวข้างหน้าที่หายไปก็ต้องเป็นตัว E ให้หนูเขียนลงไปเลยลูก ต่อไปนะคะ เป็นรูปตา ตาภาษาอังกฤษก็คือ E Y E I ตา E Y E I ตา ครูมีนมีตัว Y กับตัว E มาให้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตัวข้างหน้าที่หายไปก็ต้องคือตัว E นั่นเอง ต่อไปค่ะ รูปกระท่อม กระท่อมภาษาอังกฤษก็คือ H U T hut กระท่อม H U T hut กระท่อม ครูมีนมีตัว U กับตัว T มาให้ แล้วตัวข้างหน้าที่หายไปคือตัวอะไรคะเด็กๆ เก่งมาก คือตัว H นั่นเองนะคะ H U T hut กระท่อมนะคะ ต่อไปเลื่อนนิ้วมาเป็นรูปหมวก หมวกภาษาอังกฤษก็คือ H A T hat หมวก H A T hat หมวก ครูมีนมีตัว H กับตัว A มาให้แล้ว เพราะฉะนั้นตัวที่หายไปก็ต้องคือตัว T นั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นรูปในนะคะ I N in ใน I N in ในครูมีนมีตัว I มาให้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตัวที่หายไปก็คือตัว N นั่นเอง ให้หนูเขียนตัว N ลงไปได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นรูปป่วยนะคะ ป่วยภาษาอังกฤษก็คือ I L L ill ป่วย I L L ill ป่วยครูมีนมีตัว I กับตัว L มาให้แล้ว เพราะฉะนั้นอักษรตัวที่หายไปอีกหนึ่งตัวก็คือตัว L อีกตัวหนึ่งนะคะ รวมกันเป็น I L L ill ป่วย ต่อไปเลื่อนนิ้วมาค่ะ เป็นรูปเหยือกนะคะ เหยือกภาษาอังกฤษก็คือ J U G จักเหยือก J U G จักเหยือกครูมีนมี U กับ G มาให้แล้ว เพราะฉะนั้นตัวข้างหน้าที่หายไปจะต้องเป็นตัว J นั่นเองค่ะ หนูก็เขียนลงไปเลยลูก ตัว J รวมกันเป็น J U G จักเหยือก ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ เป็นรูปแยมนะคะ แยมภาษาอังกฤษก็คือ J A M แจม แยม J A M แจม แยม ครูมีนมีตัว A กับตัว M มาให้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอักษรตัวที่อยู่ข้างหน้าที่หายไปก็ต้องเป็นตัว J นั่นเอง ให้หนูเขียนตัว J ลงไปได้เลยค่ะ รวมกันเป็น J A M แจม แยม เรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆ ใบงานหน้าที่ สิบสี่ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบาย